รัฐบาลก็คงชี้แจงไปนะครับในรายละเอียดมีอยู่หลายเรื่อง ในเรื่องที่ท่านถามมาช่องสามนะครับช่องสามถามว่านายกมีความเห็นอย่างไร ในเรื่องจากการบรรยายโครงการเสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติผมให้ทบทวนแล้วนะครับว่าวันช่วงนี้มันมีปัญหา อย่างอื่นไปเกี่ยวข้องด้วยนะถ้าเวลาปกติมันก็คงคงพอได้นะแต่ถ้าที่ตรวจสอบแล้วเป็นเรื่องของโครงการของสวตแล้วก็เป็นเรื่องของจิตอาสาลงไปนั่นผมว่าสั่งปรับแล้วล่ะนะก็อะไรที่ไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องไปทำตอนนี้ หาวิธีการอื่นไปนะครับที่ไม่ให้เกิดปัญหาทางด้านการเมืองเข้าไปนะครับ แต่ทีนี้ว่าต้องดูจุดมุ่งหมายของเราก็คือเรื่องของการสร้างอุดมการณ์ความรักชาตินะครับ ปลูกจิตสำนึกของประชาชนก็ต้องหาวิธีการที่เหมาะสมนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เป็นภาระไม่อยากให้เป็นปัญหานะครับ เรื่องต่อไปเรื่องการเลือกคุณอาคมที่ผมตอบใช่ไม่ใช่แล้วก็เรื่องของผมนะเพราะบางครั้งเนี่ยผมก็พูดพูดไม่ได้จนกว่าที่จะ เอ่อเขาเรียกอะไรครบถ้วนกระบวนความไงใช่ไหม อันนี้ผมคิดว่าก็ท่านก็เหมาะสมสถานการณ์ในเวลานี้นะแล้วก็ท่านรู้งานรู้การมาโดยตลอดแล้วก็อันที่จริงแล้วผมก็ ก็ก็เสนอไปหลายคนนะนะที่จะจะสมัครใจเข้ามาทำงานนะก็ไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ต้องใช้คนที่รู้งานรู้การมาเป็นอย่างดีแล้วสามารถเข้าทำงานกับ ในส่วนของฝ่ายการเมืองได้ด้วยอะไรได้ด้วยนะแต่ก็มีหลักการของของผมของนายกอยู่แล้วอะนะเพราะนายกผู้รับผิดชอบโดยภาพรวมทั้งหมดนะจ๊ะก็ขอให้ก็ติดตามนะ เรื่องคำว่าชื่อเนี่ยมันอยู่ที่การปฏิบัติมากกว่าถ้าทุกคนเอาชื่อมามันก็วุ่นไปหมดอะนะต้องดูผลงานผลงานก็ออกมาในรูปของรัฐบาลไงเพราะทุกอย่าง แล้วอีกครั้งก็ไม่จะอนุมัติอะไรได้มาด้วยตัวเองเมื่อไหร่ล่ะมันก็ต้องเข้าคอรอมอทั้งนั้นแหละนะ ต้องผ่านงานกลั่นกรองผ่านคณะกรรมการผ่านสำนักงบประมาณผ่านสภาพัฒน์ผ่านอะไรทั้งหมดอ่ะซึ่งจะผ่านการใช้จ่ายงบประมาณได้เพียงแต่ว่าเขาจะคิดโครงการออกมาแล้วเสนอหารือกันกับกับคณะรัฐมนตรีกับผมก่อนที่จะนำเข้าคอรอมอนั่นคือหน้าที่ของรัฐมนตรีทุกกระทรวงอะนะ ในผลงานแผนงานที่ออกมาทั้งหมดมันมันก็ต้องผ่านขั้นตอนของของคอรมอไง แล้วผ่านนายกเป็นผู้อนุมัตินำเข้าคอรมอนี่คือขั้นตอนที่มันถูกต้องนะเพราะฉะนั้นการที่เชื่อมั่นมันก็อีกเรื่องหนึ่งนี่คือไทยๆไงภาษาไทยๆแท้ๆนะก็ก็ คือสรุปว่าก็มีคนดีคนเห็นชอบ แต่บางพวกก็คือไม่ชอบใครสักคน นะบางพวกก็ชอบอีกคนมากกว่านะก็ก็ ก็เป็นเรื่องของผลงานแล้วกันนะคอยติดตามกันต่อไปก็วันที่สิบเอ็ดนี่จะถวายสัตย์วันที่สิบเอ็ดนะก็จะได้เริ่มทำงานวันที่สิบสองเป็นต้นไปนะครับ ดูประสบการณ์นะแล้วก็หลายๆท่านก็ขานรับนะ ผมก็ต้องพูดคุยหารือกันมาด้วยอยู่แล้วล่ะเพียงแต่มันมันเปิดเผยไม่ได้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เรื่องเก้งเผือกอันนี้ก็ต้องไปหาดูนะวันนี้ ก็เอามาถามผมอีกนะกำลังหาสาเหตุที่แท้จริง